อย่างเงี้ย เอ้ย ไม่ใช่ ยิ่งเป็นสมัยใหม่เนาะ ถ้ำมันก็แบบ มันก็ค่อนข้างใหญ่ แล้วมันก็มืดเยอะ เอ้ย อะไรอะ ไม่ได้ โกเลม อย่าหาทำลูก ไปไหนละ มา มาสู้กัน โอ้ย เจ็บ มาดิ Trident VS Trident นะ เอา เอามาดิ ก็มาดิครับ เออ Trident VS Trident ได้ปะ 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 ได้อันนึงปะ ไม่ได้ฮะ เดี๋ยวนะ มันเก็บ Trident ไปเหรอ มันไม่ให้ Trident เราอะ เออ นี่ไง Trident โอ้โห ได้มาอีกตั้งอันหนึ่ง เลิศมาก นะ ขึ้นบกดิ ขึ้นบก ขึ้นบก โอเค รอดละ ฉัน ฉันว่าฉันรอดละ ส่วนโกเลมก็ตกน้ำตัวเย่ไปแล้วนะฮะ <laughs> โอเค ถ้ำสมัยใหม่อะเนาะ มันค่อนข้างลึกแล้วก็น่ากลัวเป็นพิเศษ เศษแบบเศษมากนะฮะ น่ากลัว โอ้ยไม่